สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนฮะกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมวันนี้ทุกคนอยู่กับผมนิกกี้เหมือนเดิมครับกับรายการ Mafung Story เย้ ใน EP ที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงความหลอนของตุ๊กตาพากย์เสียงที่มันถูกสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับ ตุ๊กตาที่มีหน้าตาสุดหลอนตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า Mr. Fritz แล้วมันก็เปิดประตูตู้กระจกตู้โชว์เองครับ หลายคนบอกว่ามันน่ากลัวมากๆ และประวัติความเป็นมาของมันเนี่ยก็น่าเศร้ามากเช่นกันครับแหมยังหลอนกันไม่หายเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ดูเนี่ยก็ไปกดย้อนดูได้นะฮะ เดี๋ยวนิกจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้จิ้มที่ด้านบนนี้เลยครับผม และใน EP นี้ครับเราก็ยังคงพูดถึงตุ๊กตาที่ทำให้คนที่มองอย่างเช่นพวกเราเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจกันสักจะเท่าไหร่ครับ ตุ๊กตาไร้หน้าตัวที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยมันมีชื่อว่า EC และทุกคนรู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยถูกสร้างขึ้นมาสำหรับใช้ในรายการโชว์สำหรับเด็กครับ และใน EP นี้ครับใบหน้าที่ว่างเปล่าของ EC Faceless Doll ตัวนี้เนี่ยอาจทำให้คุณขนลุกมากกว่า Mr. Fritz ก็ได้ครับทุกคนและอย่างเช่นเคยครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาของวิดีโอนี้เนี่ยก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับนิกกันด้วยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรู้จักกับ EC Faceless Doll ได้เลยครับ รายการซีรีส์สำหรับเด็กของออสเตรเลียในช่วงปี 1992 จนกระทั่งถึง 1995 เนี่ย มีอยู่รายการหนึ่งครับที่มันมีชื่อว่า Lift Off มันเป็นซีรีส์สำหรับเด็กที่ออกอากาศในช่อง ABC มีเนื้อหาที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับหลักสูตรของการเรียนครับ การใช้ชีวิตของเด็ก ปัญหาที่เด็กๆมักจะพบ แล้วก็วิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นครับ ซึ่งรายการนี้เนี่ยเด็กๆก็มักจะพูดถึงกันอย่างมาก แต่สิ่งที่คนพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ในส่วนเนื้อหาของรายการครับ แต่กลับเป็นตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นในซีรีส์ ตุ๊กตาไร้หน้าตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า EC ครับ ถ้าทุกคนที่ได้เห็นตุ๊กตาตัวนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็คงจะต้องรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมันทั้งน่าขนลุก สยองขวัญแล้วก็ หลอนมากๆเลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเห็นมันขยับเคลื่อนไหวเหมือนกับว่ามันมีชีวิต เชื่อไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยอยู่ในซีรีส์สำหรับเด็กในรายการเด็กของออสเตรเลีย แล้วเด็กๆเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็รักมันมากๆ จนกระทั่งเจ้า EC ตัวนี้เนี่ยมันเคยถูกนำไปสร้างเป็นตัวละครหลักเป็นซีรีส์แยกออกมาจากรายการเดิมครับ EC Doll หรือว่าตุ๊กตาไร้หน้า EC ตัวนี้เนี่ยชื่อของมันมีเพียงแค่ตัวอักษร 2 ตัวเท่านั้นก็คือตัว E แล้วก็ตัว C ที่มาของชื่อ EC อย่างเป็นทางการแบบ Official เนี่ยเขาอธิบายไว้ว่า EC นั้นย่อมาจาก Every Children ซึ่งมันก็ตรงกับความตั้งใจของผู้สร้างที่เขาบอกว่าเขาต้องการให้ EC นั้นเป็นตัวแทนของเด็กๆทุกคนบนโลกใบนี้ครับ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยจึงถูกออกมาให้มันไร้หน้า ไร้เพศ เด็กๆทุกคนเนี่ยสามารถจินตนาการได้ว่า EC นั้นเป็นตุ๊กตาที่เป็นเพศไหนก็ได้ ผิวสีอะไรก็ได้ ผมหยิกหรือว่าผมตรง ผมสีไหนก็ได้ ตาสีไหนก็ได้ เป็นได้ทุกอย่างตามที่พวกเด็กๆต้องการเลยครับ แนวคิดนี้เนี่ยค่อนข้างเจ๋งมากทีเดียวครับ แต่ว่ามีอีกข่าวลือหนึ่งครับที่เขาบอกว่าชื่อของ EC นั้นได้มาจากชื่อเต็มนั่นก็คืออลิซาเบธชาลี ชื่อที่ผู้สร้างนั้นต้องการให้มีความเป็นกลาง สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ซึ่งในที่สุดเนี่ยมันก็ถูกย่อให้เหลือเพียงแค่ตัวอักษร 2 ตัวนั่นก็คือ E กับ C ครับ ถึงมันจะไม่ใช่ที่มาที่ไปที่น่ากลัว แต่นี้ก็คิดว่ามันก็ดูน่าแปลกๆดีนะครับ ที่ชื่อของเขาเนี่ยถ้าสมมติว่าชื่อจริงเขาชื่อว่าอลิซาเบธชาลี มันดูมีความเก่าๆแปลกๆน่าขนลุกดีครับและแม้ว่า EC นั้นจะเป็นตุ๊กตาที่เป็นที่รักที่ชื่นชอบของเด็กๆในยุคนั้นจำนวนหนึ่งเนี่ย แต่ในปัจจุบันนี้นั้นมันก็เคยถูกพูดถึงในฐานะของตุ๊กตาตัวหนึ่งที่เคยทำให้เด็กๆในยุคนั้นเนี่ยรู้สึกหวาดกลัว และเด็กจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ไม่กล้าดูซีรีส์ Lift Off ในทุกครั้งที่ EC นั้นปรากฏตัวออกมาครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่นิกหาเจอครับ และมันบอกว่า EC Doll นั้นเนี่ยตุ๊กตาไร้หน้าตัวนี้แท้ที่จริงแล้วมันคือ Slender Man ตอนเด็ก ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ยมันก็ไม่แปลกเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็เหมือนกันสุดๆ เหมือนกับว่า EC Doll นั้นเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นอดีตเป็นปูมหลังของ Slender Man ก่อนที่เขาจะกลายเป็นตัวละครที่สยองขวัญในยุคปัจจุบันนี้ มันเป็นไปได้ว่าคนที่ชอบเรื่องราวสยองขวัญเนี่ยจะสามารถคิดแบบนี้ได้ครับ เพราะว่าถ้าหากสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าทั้ง EC Doll แล้วก็ Slender Man นั้นต่างมีความเชื่อมโยงกับเด็กๆทั้งสิ้น แล้วก็เป็นที่น่าแปลกประหลาดใจครับว่าถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยคุณลองไป search คำว่า EC Doll Lift Off ใน Twitter พวกคุณเนี่ยจะพบกับข้อความของผู้ใหญ่หลายคนที่เข้ามาระลึกถึงความหลังที่สยองขวัญของพวกเขาเกี่ยวกับความทรงจำที่น่าขนลุกในวัยเด็ก และสิ่งที่คนออสเตรเลียพูดถึงมากที่สุดเนี่ยมันก็คือ EC Doll ครับ นิกเนี่ยไม่แน่ใจนะครับว่าคนที่เห็น EC Doll เนี่ยจะรู้สึกยังไง แต่ถ้าสำหรับนิกเองเนี่ยถ้าเปรียบเทียบระหว่าง EC Doll กับ Mr. Fritz ที่อยู่ใน EP ที่แล้วเนี่ย นิกกลับรู้สึกว่า EC Doll เนี่ยน่าขนลุกแล้วก็น่ากลัวกว่ามากๆเลยครับ มันน่ากลัวตรงที่มันไม่มีหน้านี่แหละทุกคน ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วคิดว่าตุ๊กตาตัวไหนที่น่ากลัวมากกว่ากันเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างให้กับเพื่อนๆได้อ่านด้วยนะครับ และต่อไปนี้ครับคือ Creepy Pasta ที่ทุกคนรอคอยครับ มันเป็น Creepy Pasta ที่เกี่ยวข้องกับตุ๊กตาไร้หน้า ซึ่งชื่อของ Creepy Pasta เรื่องนี้เนี่ยมีชื่อว่า The Faceless Dolls เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เล่าถึงความทรงจำของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอจำได้ว่าตอนที่เธอเป็นเด็กมากๆนั้น เธอได้อาศัยอยู่กับแม่ของเธอสองคนที่บ้านที่ตั้งอยู่ที่เนินเขา ห้องนั่งเล่นของบ้านหลังนั้นเนี่ยสามารถมองเห็นวิวของสุสานของโบสถ์ที่หนึ่งซึ่ง ตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนน เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นห้องนั้นครับ แต่ไม่ใช่เพราะว่าวิวของสุสานที่มองเห็นได้ผ่านหน้าต่าง แต่เป็นเพราะว่าที่นั่นนั้นเป็นที่เก็บตุ๊กตาไร้หน้าที่เป็นของแม่ของเธอครับ ตุ๊กตาพวกนั้นเนี่ยถูกแม่ของเธอเรียกว่าเด็กขี้อายหรือว่าเด็กเล่นซ่อนแอบ พวกมันเนี่ยมีขนาดเท่ากับเด็กตัวจริง ๆ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกจัดท่าเอาไว้ในลักษณะที่เอามือปิดหน้าแล้วก็หันหน้าเข้ากำแพง ถ้าทุกคนที่จินตนาการตามที่นิกบอกเนี่ยก็คงจะรู้ได้ว่าบรรยากาศของห้องนั้นเนี่ยมันจะน่ากลัวมากขนาดไหน เธอเล่าว่าเป็นเพราะทุกตัวเนี่ยเอามือปิดหน้าแล้วก็หันหน้าเข้ากำแพงทำให้สภาพด้านหน้าของตุ๊กตานั้นมันดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ และแม่ของเธอนั้นเก็บตุ๊กตาแบบนี้ไว้มากกว่า 10 ตัว ซึ่งมันอยู่ในห้องนั่งเล่นที่สามารถมองเห็นสุสานได้ เธอบอกว่ามีอีกหลายตัวเลยครับที่วางอยู่รอบๆบ้านครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งตัวที่อยู่ในห้องนอนของเธอ แม่เนี่ยต้องมาจัดท่าทางของตุ๊กตาแต่ละตัวใหม่ในทุกๆ 2-3 วัน เพราะว่าพอวางหรือว่าตั้งไว้นานๆแล้วเนี่ยตุ๊กตาก็มักจะทรุดตัวลง ที่สำคัญครับพวกมันเนี่ยมีชื่อเรียก ยกตัวอย่างเช่น มารี คอนสแตน อาบีกายิน อดัม เจเรมี่ และตัวที่อยู่ในห้องนั่งเล่นของเธอเนี่ยมีชื่อว่าปีเตอร์ครับ แม่บอกว่าปีเตอร์เนี่ยคือพี่ชายของเธอ และแม่ก็จะดุเธอทุกครั้ง ที่เธอพยายามจะเอาปีเตอร์เนี่ยออกมาข้างนอก แล้วก็บอกว่าเธอกับปีเตอร์เนี่ยต้องแชร์ห้องนอนกันครับ มันคงน่าสยองขวัญมากๆเลยใช่ไหมครับ ที่มีตุ๊กตาที่ไร้หน้าเนี่ยอยู่ในห้องนอนของเรา อยู่มาวันหนึ่งครับแม่ของเธอเนี่ยถูกตำรวจพาตัวไป ตอนนั้นเนี่ยเธอก็เป็นเด็กครับ แล้วเธอเนี่ยก็ไม่ได้พบแม่ของเธออีกเลยนะตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอจำได้ว่าเธอต้องย้ายมาอยู่กับคุณยายของเธอโดยที่คุณยายก็ไม่ได้เล่าเรื่องวันนั้นให้ฟังด้วยซ้ำเวลาผ่านไป 5 ปีครับ ในขณะนั้นเนี่ยเธออายุได้ 13 ปี แล้ววันหนึ่งยายก็บอกกับเธอว่าแม่ของเธอกำลังจะได้รับการปล่อยตัว เธอจึงได้เริ่มต้นถามเรื่องราวเกี่ยวกับแม่ของเธอครับ ยายเล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอนั้นมีอาการทางจิต หลังจากที่ปีเตอร์เสียชีวิต ยายเล่าให้ฟังว่าปีเตอร์คือพี่ชายของเธอและเขาก็จมน้ำเสียชีวิต ก่อนที่แม่จะตั้งครรภ์เธอในอีก 2 ปีถัดมาครับ และหลังจากที่ปีเตอร์เสียชีวิตเนี่ยแม่ของเธอก็เริ่มเสียสติ เธอเริ่มแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคือความจริง อะไรคือจินตนาการ และนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้แม่ของเธอนั้นเก็บตุ๊กตาไร้หน้าที่น่าขนลุกพวกนี้เอาไว้ในบ้านครับ และที่เธอหายไปเนี่ยเธอก็ถูกพาตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช เมื่อแม่ของเธอได้รับการปล่อยตัวออกมาเนี่ยทุกคนก็คิดว่าแม่ของเธอน่าจะหายเป็นปกติแล้ว ยายก็เลยพาเธอเนี่ยขับรถพาไปส่งที่อพาร์ตเมนต์ของแม่ ยายไม่สะดวกใจที่จะค้างคืนด้วยครับ ยายจึงบอกว่าให้รีบโทรหายายทันที ถ้าหากว่ามีอะไรที่ผิดปกติ เธอบอกว่าเธอรู้สึกตื่นเต้นมากที่จะได้พบกับแม่ แล้วก็เชื่อว่าแม่เองก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อเธอได้พบแม่แล้วเนี่ยแม่ของเธอดูผอมมาก แล้วก็มีแววตาที่แข็งกร้าว แม่ถามเธอว่าได้นำเสื้อผ้าสำรองมาเปลี่ยนหรือเปล่า เมื่อเธอบอกว่าเอามาอยู่ในเป้ แม่เนี่ยก็พาเธอไปดูกับอะไรบางอย่างที่อยู่ด้านหลังของอพาร์ตเมนต์ มันคือตุ๊กตาขี้อายหรือว่าตุ๊กตาไร้หน้า ที่ยืนเอามือปิดหน้า ยืนหันหลังพิงกำแพงอยู่ครับ ตุ๊กตาตัวนี้เนี่ยมีส่วนสูงเท่ากับเธอในตอนนั้น ซึ่งเธอตกใจมากเมื่อแม่บอกกับเธอว่าตุ๊กตาตัวเนี้ยนั่นก็คือตัวเธอ แม่บอกว่าให้เธอนำเสื้อผ้าที่เธอนำมาด้วยเนี่ยเอาไปใส่ให้ตุ๊กตาตัวนั้น ซึ่งเธอก็ปฏิเสธด้วยความหวาดกลัวครับ แม่เนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีหน้าเป็นแสดงอาการของคนที่โกรธมาก พร้อมกับบอกว่าแม่ได้แอบเก็บเสื้อผ้าของปีเตอร์ไว้ตลอดเวลาในขณะที่เธออยู่ในโรงพยาบาลจิตเวช แม่พูดแล้วก็หันหลังไปหยิบอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในตู้ออกมาครับ ซึ่งนั่นก็คือไรเฟิล เธอเนี่ยตกใจมากครับ แล้วก็รีบวิ่งหนีออกจากบ้าน เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงแม่ของเธอวิ่งตามมา เธอก็เลยโยนกระเป๋าที่มีเสื้อผ้าสำรองเนี่ยไปข้างหลังครับ ดูเหมือนกับว่าแม่เนี่ยได้สิ่งที่แม่ต้องการ ก็เลยไม่ได้วิ่งตามเธอออกมา เธอวิ่งกลับมาที่บ้านของยาย ซึ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับ แล้วก็รีบโทรแจ้งตำรวจเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยความที่ตกใจมากครับ หลังจากที่แจ้งตำรวจให้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยเธอกับยายก็ไม่ได้ติดตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกเลย แล้วก็ไม่ได้พูดถึงอีกเลย จนกระทั่งเมื่อเธออายุได้ 17 ปีครับ ยายของเธอเสียชีวิต เธอรู้สึกว่าเธอเป็นผู้ใหญ่พอที่จะตามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับแม่ของเธอกันแน่ และในที่สุดครับ เธอก็ได้รู้ความจริงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นครับ เมื่อตำรวจไปถึงอพาร์ตเมนต์ที่แม่ของเธออยู่เนี่ย ตำรวจพบกับร่างของแม่ของเธอที่ สู่ขิตไปแล้วครับ ซึ่งถูกอัดอยู่ในรถขนขยะที่จอดอยู่ด้านล่าง แต่สิ่งที่น่าขนลุกนั่นก็คือในอพาร์ตเมนต์นั้นเนี่ยมีตุ๊กตาไร้หน้า ขนาดตัวเท่ากับผู้ใหญ่หรือว่าเท่ากับแม่ ใส่ชุดของแม่แล้วก็นั่งเอามือปิดหน้าฟุบอยู่บนโต๊ะ ที่ใกล้ๆกันนั้นก็มีตุ๊กตาเด็กวัยรุ่น2คนที่นั่งเอามือปิดหน้าอยู่ข้างๆ ตัวหนึ่งเนี่ยใส่ชุดของปีเตอร์ ซึ่งน่าจะเป็นตัวแทนของปีเตอร์ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเธอครับ แม่น่าจะทำตุ๊กตาที่เป็นตัวแทนของทุกคนในครอบครัวก่อนที่จะตัดสินใจจบชีวิตที่แท้จริงของเธอ และที่สำคัญครับ ประวัติอาชญากรรมของแม่เนี่ยแสดงให้เห็นว่าแม่ของเธอเนี่ยเคยพยายามขโมยร่างในสุสานเพื่อนำเสื้อผ้ามาสวมใส่ให้กับตุ๊กตาไร้หน้า และเธอเนี่ยก็เลยไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมชุดของตุ๊กตาที่เคยสวมใส่อยู่ในขณะที่อยู่ที่บ้านเก่าเนี่ยมันถึงผุพัง แล้วก็มาจากหลายๆยุคสมัย เรื่องนี้เนี่ยเธอบอกว่าเธอยังรักแม่ของเธอเสมอ แต่ว่าในทุกครั้งที่เธอเห็นคนรอบข้างทำท่าเอามือปิดหน้าเนี่ย อาการหวาดกลัวของเธอก็จะกำเริบขึ้นมาทุกครั้งครับ ทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Creepypasta แล้วก็เรื่องราวของ EC Doll ตุ๊กตาไร้หน้า ซึ่งสำหรับนิกเนี่ยคิดว่าตุ๊กตาที่ไม่มีหน้าแบบนี้แล้วก็สามารถขยับได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่สยองขวัญน่าขนลุกมากๆเลยครับ ยังมีตุ๊กตาอีกจำนวนมากเลยครับที่มันทั้งน่ากลัวแล้วก็น่าขนลุกทั้งที่คนที่สร้างเนี่ยเขาตั้งใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความบันเทิงกับเด็กๆ ลองตอบกันมาดูนะครับว่าระหว่าง Mr. Freeze กับ EC Doll ตุ๊กตาไร้หน้าเนี่ยน้องๆกับเพื่อนๆเนี่ยกลัวตัวไหนมากกว่ากันครับสำหรับนิกเนี่ย ให้ทางฝั่งของตุ๊กตาไร้หน้า EC Doll เลยครับ ก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้ครับผม แล้วก็พบกับนิกและเรื่องราวของความสยองขวัญความดำมืด ความลึกลับแบบนี้ได้ใหม่ในวิดีโอถัดไปครับ วันนี้เนี่ยลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ